มาอีกแล้วครับพี่น้อง หมอนี่หน้าเดิมคนเก่า <laughs> บ่หลาบบ่จำบ่เข็ดบ่เจอ เพลงที่ 3 ครับพี่น้อง <laughs> บ่อยากเป็นอ้ายฮัก ในซิงเกิลนี้ one two three 5 4 3 2 1 ไป ตืดดืดดืดตืดดืดดืดตืดดืดดืดตืดดืดตืดดืดตืดตืดตืดอ้ายฮักกะฮู้อยู่ดอก บ่ต้องมาตอกย้ำความสัมพันธ์ ให้เป็นอ้ายฮักแต่บ่ให้เป็นแฟนกัน ได้เป็นอ้ายฮักแต่บ่ได้เป็นแฟนกัน หัวใจอ้ายสั่นยามเจ้าบอกมา แอบมองแอบจ้องแต่น้อย แอบเฝ้าแอบคอยจนน้องใหญ่นั่นนา แต่มามื้อนี้เจ้าเฮ็ดให้เห็นเต็มตา พอฮอดมื้อนี้เจ้าเฮ็ดให้เห็นตำตา ไปควงไผมาเย้ยใจอ้ายแท้นอ แต่แต่แต่อ้ายอยากเป็นคนฮักน้อง บ่อยากถูกมองเป็นแค่อ้ายฮัก ได้ยินบัดใดหัวใจอ้ายมันหัก ได้ยินบัดใดหัวใจอ้ายเสียหลัก ตำแหน่งอ้ายฮักอ้ายบ่ต้องการ อ้ายฮักอ้ายรับบ่ได้ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เป็นคนฮัก ย้อนบ่สมหวังหัวใจมันแค้นอักอัก ย้อนบ่สมหวังอ้ายคงสิตายคักคัก ตำแหน่งอ้ายฮักข้อยบ่อยากรับมันเลย ตำแหน่งอ้ายฮักข้อยบ่อยากรับมันเลย
จบ
<laughs>